ได้ดีเพราะเพื่อนให้ นี่คือเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีที่แล้วอยู่กลางสนามกอล์ฟครับ ซึ่งมีตัวละครอยู่2ตัวด้วยกันครับ นั่นก็คือนักบาสเกตบอลชื่อดัง2คนนะครับ คนนี้คือไมเคิลจอร์แดน และคนนี้คือชาลส์บาร์คเลย์ครับ ทั้งคู่เนี่ยอยู่คนละทีมก็เป็นคู่แข่งกันนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นเพื่อนกันด้วยครับ และก็เก่งมากทั้งคู่ครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ตีกอล์ฟด้วยกันบ่อยๆนะครับ และทั้งคู่เนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Nike ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าไมเคิลจอร์แดนจะได้เงินมากกว่านะครับ เนื่องจากว่าไมเคิลจอร์แดนนี่ดังกว่ามากนะครับ มีอยู่วันหนึ่งครับ ขณะที่เล่นกอล์ฟอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับไมเคิลจอร์แดนเนี่ยก็หันไปถามชาลส์บาร์คเลย์ว่า ผมได้ข่าวว่าคุณเนี่ยได้เงินจากไนกี้ปีละ3ล้านเหรียญใช่ไหม ชาลส์บาร์คเลย์ก็ตอบว่าใช่ 3 ล้านเหรียญเนี่ยเป็นค่าตัวที่ได้ทุกปีประจำ fix นะครับ ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยได้ยินดังนั้นนะครับเขาก็แนะนำกลับไปว่า ให้เปลี่ยนจากเดิมเนี่ยที่รับเงินทุกปีปีละ3ล้านเหรียญ fix นะครับให้รับเหลือแค่1ล้านเหรียญครับ แล้วที่เหลืออีก2ล้านเนี่ยให้แปลงเป็นหุ้นไนกี้ครับ ซึ่งชาลส์บาร์คเลย์เนี่ยก็เชื่อไมเคิลจอร์แดนครับเพราะรู้ว่าไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเก่งเรื่องการเงินมากครับ เพราะว่าไมเคิลจอร์แดนเนี่ยคือนักบาสเกตบอลคนแรกในโลกเลยนะครับ ที่ต่อรองกับเจ้าของแบรนด์ว่าจะไม่รับแค่ค่าตัวครับแต่ขอ royalty fee ด้วย ก็คือว่ารองเท้าทุกคู่ที่ขายได้ เสื้อกางเกงทุกตัวที่ขายได้ภายใต้ชื่อ Air Jordan เนี่ยเขาได้เงินทุกชิ้นครับ ได้แบบนี้มาตั้งแต่ยังไม่ได้เล่น NBA เลยแม้แต่เกมเดียวครับ ได้แบบนี้มาตั้งแต่อายุ 21 จนปัจจุบันนะครับอายุ 60 แล้วครับ ทุกวันนี้นะครับไมเคิลจอร์แดนแม้เกษียณมาหลายสิบปีแล้วนะครับได้เงินจากค่าลิขสิทธิ์ปีหนึ่งมากกว่า100ล้านเหรียญสหรัฐครับ รวยมากถึงขั้นที่ว่าสามารถไปซื้อทีมบาสเกตบอลชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตได้ นอกจากนั้นยังเป็นเจ้าของทีมฟอร์มูล่าวันด้วยนะครับ กลับมาที่ชาลส์บาร์คเลย์ครับ หลังจากที่เพื่อนแนะนำนะครับเขาก็ไปบอกไนกี้ว่าขอ1ล้านเหรียญก็พอนะเป็นค่าตัวอีก2ล้านช่วยแปลงเป็นหุ้นให้เขาหน่อยก็คือหุ้นไนกี้นะครับ แล้วก็ทำแบบนั้นเรื่อยมาจนเขาเนี่ยหมดสัญญากับไนกี้ครับ ซึ่งก็เลยทำให้ชาลส์บาร์คเลย์เนี่ยมีเงินมากขึ้นน่าจะเป็น100เท่าครับ นี่คือราคาหุ้นของไนกี้นะครับจะสังเกตว่าค่อนข้างจะเติบโตสม่ำเสมอนะครับ ปีนี้เนี่ยชาลส์บาร์คเลย์อายุประมาณสัก60นะครับ นี่คือปีปัจจุบันนะครับ2566นะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มแปลง2ล้านเหรียญเป็นหุ้นเนี่ยประมาณช่วง30ปีที่แล้วนะครับตอนอายุเขา30เห็นไหมครับว่ามันโตขึ้นมาไม่รู้กี่เท่าแล้วครับ 30 ปีก่อนนะครับ หุ้นไนกี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 2 เหรียญกว่าๆเท่านั้นเองนะครับต่อ 1 หุ้นนะ ส่วนนี้คือราคาณวันนี้ครับอยู่ที่ 109 เหรียญสหรัฐต่อ 1 หุ้นครับ โตขึ้นมาประมาณ 50 เท่านะครับ โต 50 เท่าแปลว่า 2 ล้านเหรียญนั้นกลายเป็น 100 ล้านเหรียญสหรัฐครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ข้อหนึ่งเลยคือค่าเฉลี่ยของเรานั้นสำคัญมากครับ การที่เราเนี่ยมีเพื่อนที่เก่งกว่าเรา นิสัยดีกว่าเราเป็นเรื่องที่ดีครับ เห็นไหมครับว่าคำแนะนำเดียวเปลี่ยนชีวิตขนาดไหน ข้อ 2 คือความรู้ด้านการเงินสำคัญมากครับ ลองนึกดูนะครับว่าถ้าไมเคิลจอร์แดนเนี่ยก็ไม่มีความรู้ด้านการเงินเหมือนกัน เขาก็ไม่สามารถแนะนำชาลส์บาร์คเลย์ได้จริงไหมครับ แทนที่ชาลส์บาร์คเลย์จะมีเงินเป็นร้อยล้านเหรียญในวันนี้ ก็อาจจะมีเพียงแค่ 3 ล้านเหรียญเท่านั้น หรือไม่ก็ใช้หมดไปตั้งนานแล้วครับ เรื่องเงินเนี่ยรู้ไม่เท่ากันได้ไม่เท่ากันครับ และถ้าคุณเนี่ยอยากจะเพิ่มพูนความรู้ด้านการเงินของคุณนะ คุณจะชอบเล่มนี้ครับ Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิตครับ เล่มนี้เนี่ยให้ทั้ง mindset ด้านการเงิน skill set ด้านการเงินนะครับ แล้วก็ tool set ด้านการเงินคือทุกเครื่องมือด้านการเงินถูกรวบรวมไว้ในเล่มนี้แล้วครับ รวมไปถึงเรื่องหุ้นเหมือนที่ไมเคิลจอร์แดนแนะนำชาลส์บาร์คเลย์ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ติดอันดับหนึ่งอยู่นะครับ ในหมวดการเงินการลงทุนครับ และก็เป็นอันดับหนึ่งหนังสือขายดีรายวันล่าสุดด้วยครับ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ และขอให้ทุกคนมั่งคั่งทุกด้านของชีวิตครับ